อือหือ มาแล้วจ้ากับอันโตนิโอคราวนี้อยู่หน้าประตู บ้านเล็กเหรอ ประตูบ้านเล็ก เซอร์จ้าอยู่ไหนกันจ้า กระเยิบมาใกล้ๆอากาวาวาเราเจอน้ำหอมแกจ้านะจ้าเอา ไม่โดนไม่โดน โอ้โหเลือกไปก่อนเหรอ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ตามตามตาม ไล่กันไปไล่กันไป โอ้โห ตกน้ำหอมคังด้วยขี่คังเร่งทำไมไม่ตกคังแบบนี้มั้งเนี่ย เอาได้แฮะได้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  ได้ได้แล้ว โอเคได้หนึ่งคน โอเคก็กินก่อนปกแล้วปกแล้ว อือหือ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นคง อาหามฝั่งตรงนี้เลยหรือ อ้าวไม่ใช่ฮะ โอเค อังโกเป็นไก่เฝ้าไงจ๊ะ อังโกโปรกีไก่เฝ้าไงจ๊ะ เดี๋ยว <laughs> มันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โยงไปก่อน บิงแล้วจ้า เครื่องอยู่ตรงไหนเครื่องอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกี้เดี๋ยวกี้ มีคนอยู่ไหมครับ ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ อยู่ไหนกันนะ เขาเจอรอยเท้าแล้วเขาเจอรอยเท้าแล้ว เขาเจอรอยเท้าแล้ว แล้วก็เขาโดนแล้วครับอือหือ เจอแล้วเจอแล้ว ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว โอเคได้แล้วครับ ไม่ครับ ไม่ครับ ที่จริงค่าคงแรกก็ไม่บิงอาบปล่อยอยู่ครับ โอ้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  มันเห็นเงาใครสักคน หืม หูมา มัวไปแย่งงงยืมดูฮะ เงาใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนแล้วคิดว่าไม่เห็นหรือจ๊ะ คิดว่าไม่เห็นหรือ เราเห็นตัวนะ เราเห็นตัวนะ อีแมลงก่อน เอ๊ะปกติกี่สองไม่ใช่หรอ หรือว่าเมื่อกี้เงินแก่แรกเราคงลืม สองหรือหนึ่งวะ จำไม่ได้ช่างเถอะ โอ้ใกล้ใกล้ ทิ้งเหรอ ขายแล้วเหรอ โอเคงั้นไปครับ ใช่เอ้าอุ้ยดู <laughs> ดูนี่ <laughs> เกือบเดิมเหมือนกัน เกลืองาอีบ เกลืองาอีบอ่ะไปออกหลุมหรืออะไรสักอย่าง ตรงนี้มีหลุมไหมไม่มี แล้วตรงนี้มีหลุมไหม ไม่มี โอ้หู หูครึ่งหูครึ่ง เอากดผิดอีกครั้ง ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ งั้นแปลว่าหลุมอยู่ตรงแถวบ้านเล็กดิ ใช่ไหม ขอขี้ขี้คีพอเป็นพิธีหน่อยง่า เอ้าอยู่ห้องวี ลงไปทำอะไรในนั้น เดี๋ยวไปทำอะไรในห้องวี เอา เดี๋ยวงาอีฟ มอบพวก งาอีฟ งาอีฟ อ๋อไม่เคยเพื่อนกันกลับงานนะ บายบาย สมขุง โอ้สมขุงครับ รู้ไหมครับว่าเล่นสมขุงแล้วค่อยปิงครับ ปิงมากด้วยครับ ฮังเอ้ยอย่ามาเกอค่อยคนแรกเด้อ เออกลมพร้อมปาก เกี่ยวแม่มกคนแรก โอเค กองนี้เป็นงานอีฟสายปั่งไปก่อน เห็นความช้าของงานอีฟชัดมาก เรากำลังปั่งปั่งปั่ง ปั่งเข้าไปให้มันหลุดโลกฟู่ เอ๊ะ โอ้หลมแล้วจ้า หลุมหมอมไก่ไง อ๋อหมอมงั่ง ใครก็ได้มาเครื่องแทงทีโอเคน้ำหอมป้าเข้ามาเข้ามา เหมือนกับเป็น ห้องวีเหรอ โอ้ย ขอให้เป็นงานอีฟกูยังไม่ชอบเลยห้องวีเนี่ย มันลำบากนะ โอเคคงโดนเป็นฉัน ทำไมเปิดไม่กี่ ขอโทษนะ อ่ะมาล้มแถวนี้แล้วกันอ่ะ ไม่ไกลไม่ไกลมาก โอ้ยห้องวีมันช่วยยากนะ ไปไกลๆห้องวีหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> เจอห้องวีแล้วลำบากจริง ไม่น่ารอด โอ้โห งามไปได้งักโคกต่อเลยจ้า มีเครื่องกงไหนปั่นทิ้งไว้ไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมก็ขับมาขี่กันห้องวี แบบนี้กันช่วยไม่ได้นะ ยิ่งเลือกไม่เกมเนี่ย โอ้โห ขอโทษนะ คือช่วยไม่ได้แล้วอะ ก็กลับไปกองนี้ก็ไม่น่าขังแฮะ เหลือเครื่องตรงไหนเนี่ย ฝั่งนู้น ขอโทษนะ มันไม่ทันจริงๆ เอาเป็นไงเนี่ย เอาคือว่าไง <laughs> โอ้ยอีกาคืออีกาแกหัว เอามาเอากูเลยวะ เอาเมื่อกี้อะไร กูไปอยู่ข้างบนครับกูก็ไปอยู่ข้างบน ค่อยไปอยู่ข้างบน มัน กลับได้ก็ได้ไม่ใช่ห้องวีพอ ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องวี ห้องวีนี้ไม่ไหว <laughs> ง่ากับกายเงียบ <laughs> ง่ากับกายจริงๆ <laughs> คังยกเองไม่ได้แล้ว รอแห้งกายอย่างเดียวแก เรื่องอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเราค้างไปหา น้ำหอมเงินกุ๊กได้นะกับโออยู่ จริงๆน้ำหอมกุ๊กได้ไหมกุ๊กได้ไหมกุ๊กไหมอะ โอ้โห ลงคุมแค่พอไปก็งั้นเหรอ แค่ก็ไงก็พอมั้ง <laughs> โอเคยอมแพ้ครับ บ๊ายบาย